มาถึงภารกิจของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีกันบ้างครับ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต สิบเจ็ด ประชุมคณะกรรมาธิการนะครับขอไปครับกรรมการธรรมาภิบาลนะครับ จังหวัดตากเพื่อติดตามผลการสอดส่องแผนงานโครงการของภาครัฐครับ ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอวังเจ้าอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนางชื่นชีวัน ลิ้มธีรกุลผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด ในฐานะประธานกรรมาธิการธรรมาภิบาลจังหวัดตากเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตากครั้งที่ สาม ประจำปีนี้ โดยมีคณะกรรมการและที่ปรึกษาธรรมาภิบาลจังหวัดตากและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับติดตามสอดส่องชี้แนะส่วนราชการให้มีการใช้งบประมาณราชการอย่างมีประสิทธิภาพโดยที่ประชุมครับมีการติดตามผลการสอดส่องโครงการแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดตากของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการของกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และขณะเดียวกันได้ร่วมกันพิจารณาคัดเลือกแผนงานโครงการเพื่อคณะกรรมการนะครับธรรมาภิบาลจังหวัดตากสอดส่องประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการแบ่งภารกิจพื้นที่รับผิดชอบในการสอดส่องแผนงานโครงการกทจ.จังหวัดตากครับ
จากนั้นครับในช่วงบ่ายผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต สิบเจ็ด นำคณะครับลงพื้นที่สอดส่องโครงการของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตาก ตามโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดตาก ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีจำนวน สอง โครงการประกอบด้วย โครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งแม่น้ำวัง บ้านวังโพหมู่ที่หนึ่ง ตำบลวังจันทร์ อำเภอสามเงา งบประมาณนะครับ สิบเจ็ดล้านห้าแสนบาท และโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งแม่น้ำปิง บ้านสามเงาหมู่ที่สาม ตำบลย่านรี อำเภอสามเงา จังหวัดตาก งบประมาณครับ สิบห้า ล้านบาทครับ นอกจากนี้ยังขอให้หน่วยงานโยธาธิการและผังเมืองวางแผนระยะยาวสำหรับการแก้ไขปัญหาแม่น้ำปิง และแม่น้ำวังกัดเซาะตลิ่งกันด้วยนะครับ